เลยเลย
บ้าไปนะ
โอ้โห
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะช่อง Brianna's Club ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่น challenge
เก้าอี้โอ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มแบ่งทีมกันนะคะ พี่ฝันกับสกายเลอร์จะอยู่ทีมเดียวกัน ส่วนพี่บีกับพี่เคสนะคะ อยู่อีกทีมหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นเกมกันเลย กติกานะคะ เดี๋ยวเราจะให้คนในทีมนะคะ ก็คือคนนึงนั่งที่เก้าอี้นะคะ แล้วก็อีกคนนึงนะคะ จะดันเก้าอี้ไปอย่างนี้ค่ะ ถ้าเก้าอี้ไปอยู่ที่ตรงไหนนะคะ คนนั้นก็จะได้เป็นช่องของคนนั้นเลยบัคอยู่ตรงนั้น โอเค เดี๋ยวเรามาเป่ายิงฉุบเริ่มกันดีกว่า
ใช่แล้วก็ถ้าเก้าอี้ออกก็
ไม่ได้
ไม่ได้ โอเค
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
โอเค
เราจะเป็นอะไร O หรือ X
X ดีกว่า
โอเค ทีมนี้เป็น X นะคะ ส่วนทีมพี่ฝันกับสกายเลอร์นะคะคือ
O
โอเคพร้อมยัง หนึ่งสองสาม
โอเค
จริงๆอยากได้ตรงกลางนะคะ แต่ว่า
ทุกคนอยากได้ตรงกลางเพราะว่าถ้าโดนตรงกลางตรงกลางตรงกลาง
พร้อมแล้วค่ะพร้อมแล้ว
โอเคหนึ่งสองสาม
สามไม่ได้ โอเคไปเลย
เลยเลยเลย
Yes ถ้าได้ตรงนั้นชนะเลย
ใช่
ใช่พี่กายเลอร์เดี๋ยวเราจะมาดัก
โอ้
ไปตรงกลาง
ไปไหน
อยู่ตรงไหนอะ
นี่
อันนี้
โอเค
พี่ต้องไป
ใช่ไหม
ใช่
ไม่
ไม่อยู่ตรงเบรกเลยนะ
อยู่ตรงนี้โอเคโอเคหนูเบรกยังไง
ไม่ไม่
ไม่ได้เลยไม่ได้
ได้ที่เขาอีกไปเลย
แกเริ่มพร้อมยัง
เอาละครับ
ทำตัวเบาๆนะ โอเคหนึ่งสองสาม นิดเดียวเร็วเบรก
หนึ่งสองสาม
อ่ะ อุ้ย
อันนี้
เราเหลือ2จุดนะสกายเลอร์เราต้องมา
1 2
3
เบาๆเบาๆเบาๆ
ผมจะ ทำแต่ว่าถ้ามันลงนั้นไม่ได้ก็ตรงนี้ก็ได้โอเค1 2 3หยุดหยุด
โอ้ในที่สุดเกมนี้
เดี๋ยวก่อนพี่ฟันหนูทำเองได้
โอเค
นี่นะคะ
ในรอบแรกนี้นะคะพี่เคสแล้วก็พี่บีเป็นฝ่ายชนะ โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาลุ้นในรอบต่อไปเลย โอเคสกายเลอร์พร้อมยัง
พอครับ
โอเค1 2 3
ไป
โอเค
ตรงนี้
ทีมโอนะคะ
บิง
โอ
โอเค
ไปช้าๆนะ
โอเค1 2 3
โอ้โห
ไปไหนเนี่ย
เลยจ้า
เสีย
เลย
ไม่ได้
โอเคพร้อมนะ
เอาละ
1 2 3ไป
ได้
โอ้ย โอ้ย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 โอเค 1 2 3เลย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 ไม่ถึง
ดีช้าๆนะอย่า
เย้
ได้อยู่
ทางนี้ไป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 ทางนี้ ตรงไหนแล้วเนี่ย
ไม่ได้ดิ
ไม่ได้เลยเหรอหรือยังไง
มันมีสองอันตรงนี้แต่ว่ามีสองอันตรงนี้ด้วย
เออนั่นน่ะดิถ้ามันอย่างนี้ทำยังไงอ่ะ
แต่มันอยู่ฝั่งนู้นมากกว่า
โอ้โหรอบสุดท้ายนะคะอยากจะบอกว่าทั้งสองทีมนะ ทีม O และทีม X นะอยากจะได้สปอตที่อยู่ตรงกลางตรงนี้มากเลย
เพราะถ้าได้ X ก็จะได้ตรงนี้นะคะแต่ว่าถ้าได้ O ก็จะได้ตรงนี้
ใช่ โอ้ยลุ้นกันนะคะเชียร์ทีม O หรือทีม X นะคะคอมเมนต์มานะคะ
เอานะ
แล้วไปกินค่อย ก็เตรียมกัน เลยเลยเลย
เมื่อกี้ จะไปอย่างเงี้ยไม่ไหว
ไม่ไหวแล้ว Yes สกายเลอร์ลูมิสิต
Yes โอเค
อย่าเพิ่งดีใจค่ะ เพราะว่าคุณไม่รู้ว่าคุณจะได้หรือเปล่า
โอเค โอเค
เฮ้ยเกมนี้ไปไปมาสนุกเนาะ
ใช่
โอเคพร้อม1 2 3
ลูกกี้
เย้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  เร็ว เย้ เย้ ในที่สุดเราก็ตีเสมอได้แล้วสกายเลอร์
ก็แค่1-1
งั้นเดี๋ยวเรามาลุ้นรอบตัดสินเลยค่ะรอบสุดท้าย
โอเคค่ะ
ทีมอันนี้ทีม X หรือทีม O นะ
X ค่ะ X ไม่ทีม O
ทีม X อาจจะเริ่มก่อนนะคะถ้าเชียร์ทีมไหนก็แฮชแท็กมานะคะเชียร์ทีม X หรือทีม O
ไปไหน
เนี่ย
ไม่ได้
เอาตรงไหน
โอเค
โอเค ตรงนี้นะโอเค ตาพี่ฝันตาพี่ฝัน
โอเค
1 2 3
สอง 3
สกายเราจะไปตรงไหนนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเอาตรงไหน เอาตรงไหนอ่ะตรงนั้นตรงมุมตรงมุม
อันนี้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 
ได้ตรงนี้ ได้
อันนี้ได้
อ๋อได้ไหนได้ไหน
ได้อันนี้เขาอ่ะอันนี้ได้สอง
อันนี้ได้ 3 ไม่
มาเลยค่ะทีม X จะได้ตรงไหนดูกันนะคะ
อุ้ยพี่หยุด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  ตรงนั้น
X ตรงนี้ค่ะ X เหลืองนะคะ
ทุกทีมันเหมือนว่าทุกคนอยากได้กลาง
ใช่ อุ๊ยตอนนี้ทีม X นะคะขาดแค่1จุดตรงกลางนะคะ โอ้โห
โอเค
พี่ปานมาได้ไหม เย้
เมื่อกี้สกายทำอะไรเนี่ยเมื่อกี้
แต่จะบอกว่าตอนนี้ทีม O อ่ะเขาเอา spot ที่ทีม X อยากได้ไปแล้ว
ไม่เป็นไร
เขาโดนแย่งแล้ว
เดี๋ยวสองทีมแย่งตรงนี้
ไปตรงนู้นเลยนะ ใช่
อ๋อ โอเคมา
โอเคมา1 2 3
เลย
ไปได้ไหมได้ไหม
เลยเลย
สกายเลอร์เป้าหมายเราอยู่ตรงนู้นนะสกายเลอร์
แล้ว
1 2 3คนนะคะเอาไป
หนึ่ง เมื่อกี้สกายเลย
ฮามากท่าเขาอะ เย้
เฮ้ย โอเคเลยนะ
เย้
แม่นี่
อุ้ยพี่เคสแสดงว่าพี่เคสบล็อกตัว O ไว้นะคะ เย้
โอ้ my
อย่างน้อย
god
ถ้าเราไม่แพ้เราก็เสมอใช่ไหม
หนึ่งสองสาม
เบาๆเบาๆ
เฮ้ยสกายเลอร์ มันยุกยุก
เอาตรงไหนเอาตรงไหน ทีม O อาจจะชนะยังเหลือช่องอีกหนึ่ง
โอ้จริงด้วย โอ้ยตาใคร
ลุ้นสกายเลอร์แต่ทีม
โอ้
X เนี่ยไม่มีโอกาสแล้วแต่ทีม O อาจจะชนะโอเค
โอ้
พีเคนะคะจะเป็นคนชี้ชะตาว่าจะสามารถบล็อกไม่ให้เขาชนะได้หรือเปล่าใช่ไหมเหลือสุดท้ายโอเคพร้อมยัง1 2 3เอาเร็ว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 
ไม่ถึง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 
เขาบล็อกสำเร็จ
เย้
เพราะว่า X จะมาอยู่ตรงนี้ก็ทั้งสองทีมนะคะทั้งทีม X และทีม O เสมอกันเย้เกมนี้สนุกไหมคะทุกคน
สนุกค่ะ
ถ้าใครนะคะอยากให้เราเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้นะคะสำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะฝากกดติดตามช่อง
Brianna's Secret Club ค่ะบ๊ายบาย